สวัสดีค่ะ ย่าตาจากช่อง Boonta thasa thasa นะคะ วันนี้พามารู้จักกับผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือกวางตุ้งฮ่องเต้นะ อันนี้ย่าปลูกไว้แล้วก็ถอนกินไปเรื่อยๆนะคะ ไม่พ่นยาฆ่าแมลงก็เลยมีแมงมากินใบกันเยอะหน่อยนะคะ ช่วงนี้เนี่ย เรามารู้จักกับสรรพคุณของกวางตุ้งฮ่องเต้กันก่อนนะคะ ก็คือช่วยเสริมกระดูกและเสริมสร้างความหนาแน่นของกระดูกนะคะ เพราะว่าในผักกวางตุ้งฮ่องเต้นี้ก็จะอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก สังกะสี แมกนีเซียม แคลเซียมนะ และยังมีพวกวิตามินชนิดต่างๆอีกมากมายนะคะ จึงช่วยป้องกันกระดูกพรุนนะ และวิตามินเค ที่อยู่ในกวางตุ้งฮ่องเต้สูงก็ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการที่กระดูกหักในผู้สูงอายุด้วยนะคะ และกระตุ้นระบบไหลเวียนของเลือดนะ ป้องกันโรคโลหิตจาง ช่วยให้ผู้ป่วยนี่ฟื้นตัวได้เร็วนะคะ และป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆ อย่างเช่นเบาหวานหรือว่าความดันนะคะ ช่วยบำรุงสายตานะคะ เพราะว่าผักกวางตุ้งเนี่ยจะมีวิตามิน เอ สูง และก็มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงด้วยนะคะ โดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแคโรทีนอยด์เนี่ยนะคะ มีหลายตัวเลยทีเดียวนะคะ แล้วยังช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงหลอดเลือดนะ เพราะว่ามีกรดโฟลิก แล้วก็วิตามิน บี หก อยู่ในผักกวางตุ้งฮ่องเต้นี่ด้วยนะคะ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะ เพราะว่ามีวิตามินซีสูง บำรุงผิวพรรณ ลดความดันโลหิตนะ อันนี้เป็นสรรพคุณคร่าวๆของผักกวางตุ้งนะคะ โดยเฉพาะกวางตุ้งฮ่องเต้นะ อันนี้ย่าซื้อเมล็ดมานะคะ ซองหนึ่งสิบบาทก็โรยได้หลายครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเก็บกินไปเรื่อยๆนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นบรอกโคลีนะคะ อันนี้บรอกโคลีต้นกล้าเมล็ดเขานี่ก็จะแพงหน่อย ย่าก็เลยซื้อต้นกล้าเข้ามาขายในตลาดนัดต้นหนึ่งก็สองบาทนะ ซื้อมาประมาณห้าต้นนะ อันนี้นี่เป็นต้นที่หนึ่งนะคะ เนี่ยย่าก็จะเอามาปลูกนะคะ เนี่ย ย่าจะไม่ทำเป็นแปลงนะคะ จะขุดเป็นหลุม เพราะว่าเวลาเป็นหลุมเรารดน้ำไม่เปลืองด้วย เวลาใส่ปุ๋ยเราก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็รดน้ำลงในหลุมนะ เขาก็จะชุ่มชื้นนานนะ ลักษณะต้นกล้าของบรอกโคลีนี่จะคล้ายๆกับคะน้าเลยนะคะ เหมือนกับต้นคะน้าเลยเนี่ย อันนี้ เป็นต้นกล้าที่เขาเพาะใส่กระบะแล้วเขาก็เอามาขายเป็นต้นๆนะคะ ปัจจุบันนี้นี่ง่ายมากนะ เมล็ดมันแพงเราก็ไม่ต้องไปซื้อมันเยอะนะ เราปลูกไว้พอกินเราก็ไปซื้อเอาต้นกล้าเข้ามาเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกระหล่ำปลีนะคะกระหล่ำปลีนี่ย่าซื้อมาสามต้นนะเอามาปลูกลองดูนะปลูกเป็นหลุมเหมือนกันนะคะเนี่ย ย่าก็จะปลูกไปทุกผักผักที่กินนะคะก็จะทยอยปลูกเพราะว่าเป็นฤดูหนาวแล้วปลูกผักก็จะปลูกง่ายนะแมลงก็ไม่เยอะผักก็เติบโตได้ดีนะก็จะปลูกกินส่วนผักตำลึงหรือว่าบวบหรือว่าถั่วอันนี้เขาก็ปลูกในหน้าฝนได้ส่วนผักสวนครัวนี่เราก็ปลูกในหน้าหนาวนะคะหญ้าก็เลยเริ่มลงไปแล้วส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะคะ เป็นผักขึ้นช่ายที่ย่าซื้อมาเหมือนกันนะคะสองบาทก็มาแยกออกได้ประมาณห้าต้นนะใน กระบะเพาะหนึ่งเนี่ยอันเล็กๆเนี่ยที่เขาถอนขึ้นมาขายสองบาทนี่มันก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นนะบางอันก็ห้าต้นบางอันก็หกต้นย่าก็เลยซื้อมาสองบาทนะคะอันนี้ก็จะปลูกเป็นหลุมเหมือนกันนะคะ ย่าคิดว่าเป็นหลุมและใส่ปุ๋ยง่ายด้วยนะอันนี้ ก็เป็นการปลูกแบบง่ายๆนะคะได้กินก็ดีนะแล้วก็รดผักอย่างอื่นไปด้วยวันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ